สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์สามเมืองฝักนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานป้องกันอบตหัวขวางนะครับ ซึ่ง งานป้องกันอบตหัวขวางของเราเป็นเป็นเป็นอบตที่ติดกับถนนเส้นหลัก ซึ่งมีรถสัญจรไปมาเป็นอย่างมาก ซึ่งทางท่านนายกสราวุธเลิศวิชากุลได้ให้ความสำคัญ ในการตั้งด่านเจ็ดวันอันตรายเป็น ในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่ง อบตของเรามันติดถนนเส้นหลัก ซึ่งมีรถ เป็นจำนวนมากอันตรายมาก อย่างที่เห็นนะครับรถวิ่งเร็ว รถเยอะ นะครับ ทาง ทางหน่วยงานเราจึงได้จัดตั้ง ศูนย์ บริการประชาชนจุดบริการประชาชนที่หน้าอบตเป็นประจำทุกปีนะครับจุดเส้นหน้าอบตของเราเนี่ยเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ มีประจำกันทุกปีเราจึง มาให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ทางทางอบตหัวขวางของเรามีสายด่วนนะครับ เป็นเบอร์ ที่สำนักงาน ศูนย์ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรานะครับ เบอร์สายด่วนศูนย์สี่สามนะครับ เจ็ดห้าศูนย์สองศูนย์หกนะครับ ซึ่งเราจะมีเขตรับผิดชอบในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลหัวขวางทั้งหมดนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนเดินทางด้วย ความระมัดระวังเดินทางด้วยความปลอดภัย เรื่องสำคัญนะครับ เมาอย่าขับนะครับ ประเด็นหลักเลยนะครับ ซึ่งอุบัติเหตุส่วนมากก็เมา เกิดจากเมากันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งณปัจจุบัน จังหวัดมหาสารคามของเราเป็น ติด เป็นอันดับหนึ่งของจังของประเทศนะครับ ที่มีอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับณ สถิติณเมื่อวานนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
หัวขวางร่วมใจ ป้องกันภัยอุบัติเหตุ เดินทางปลอดภัยนะคะ